โอ้ แต่งาใหม่พี่น้องเลย ได้แต่งาใหม่ละป่าบ่ได้ดอก บ่คือแล้วบ่คือแล้ว โอ้ น้ำใหญ่ครับ น้ำหลาก น้ำหลากแห้งวะ โอ้โอ้โอ้ ไปบ่แล้วป่าใหญ่เฮา น้ำป่าไหลหลากครับ โอ้ น้ำป่าไหลหลาก จมไปเลย จมไปกับน้ำ เฮ็ดอะไรคือสิเอาได้ล่ะ ฮะ เฮ็ดอะไรคือสิเอาได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปาดโถ จมน้ำน้ำเลย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมา โอ้โห ไม่ใช่ขี้เหอะแท้วะหมานบ่ล่ะนี่รุ่นครับรุ่น เผื่อมีแต้มวะ มัดส่งไหนเนาะบัดนี้นะ โอ้โห เดี๋ยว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  แกยากแท้วะ ตึง ตึงสายตึงสายตึง โอ้โห โอ้ กิ่งไม้เพียบเลย เฮ้ย อยู่บ่ละป่าเนี่ย อ้า อู้ เออ โอ้โห โอ้โห เออ อู้ เออ ปลาใหญ่ตัวนี้ พี่ โอ้โห มีแต่ดินวะ อุ้ย น้ำพังทลายครับวะ โอ้โห ออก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  อุ้ย มีแต่ดิน โอ้โห โอ้ บ่หมานแท้ครับ เด็กก้อนหินวะ โอ้โห โอ้ เฉพาะมันหนักว่ะ โอ้ พายุเมื่อคืน หิวเลย เอา ฮ่า บ่หมานแท้วะ โอ้